ตัวนี้ หมดตัวใดตัวหนึ่งเสีย สามารถถอดเปลี่ยนได้เนี่ย เนี่ยมันสามารถถอดได้ใช่ไหมสมมติ อันนี้ครับตัวนี้สามารถถอดได้ถ้ามีปัญหา สมมติสมมติตัวนี้เสียนะถอด ถึงซื้อมาเปลี่ยน แล้วก็ใส่กลับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหน้าวาล์วไม่ต้องชุดอันนี้คือเปลี่ยนทีละตัวได้เลย เนี่ยครับตัวนี้ครับถอดได้ ถูกตัวถอดได้หมด กาวที่ใช้ผมใช้ เอส ซี จี กาวใช้แบบเข้มข้นผสมกับแบบธรรมดา ดับน้ำ เป้นะครับ ขยับได้หมดทุกตัว ข้อเสียของตัวนี้คือราคาแพง แต่ผมบอกไว้เลย คุ้มค่ากับกับเงินที่จ่ายมาแน่นอนใช้ไปแต่ตัวนี้ ต้น ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมบอกไม่เสียนะมันก็เสียเหมือนกัน แต่ การันตีว่าดีว่าแบบธรรมดา ไอ้นี่คือผมสะดวกแบบนี้นะใครใช้แบบไหนก็ใช้ไปผมไม่ได้ว่าผิดแต่ว่าผมผมชอบแบบนี้ อันนี้คือใส่กลับเร็ว นี่ครับ นี่ตัวนี้ ใครสนใจก็ทักมาได้นะใช้แบบธรรมดากับผมไม่ได้ว่าเขาก็ปิดนะอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกผมสะดวกแบบนี้โอเคนะ